ก็ลืมไปว่าลืมยังไง ยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้
ตอนแรกก็รู้สึกก็คิดว่าเออหรือว่าเราจะแบบคงเป็นไม่ได้เหมือนที่แบบหลาย ๆ คนบอกเงี้ยค่ะ มีแบบว่าปล่อยตัวเองไปช่วงหนึ่งแบบว่าเออไม่ก็คิดแบบแบบไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ปล่อยให้แบบโทรมไปอย่างนั้น แต่พอเราทำงานตรงนี้ด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออถ้าในเมื่อเราเลือกทำงานตรงนี้แล้ว เป็นนักร้องใช้หน้าตาใช้รูปร่างใช้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง พอมาเห็น GangnamClinic แบบว่าเปิดโอกาสแบบว่าให้ makeover เนี้ยก็รู้สึกแบบว่ามีโอกาสขึ้นมาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็อยากจะช่วยให้แบบหน้าเราดูน่ารักขึ้นดูละมุนขึ้น ก็เวลาไปเจอใครเจอลูกค้าเจอใครหลาย ๆ คนก็อาจจะมองเราเป็นคนน่ารัก เป็นคนสวย อยากสวยแล้วก็น่ารัก แล้วก็หน้าไม่ดุแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อนกยูงนะคะ
โนใจให้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืมคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไง ยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้
ตอนนี้ก็ทำงานเป็นนักร้องแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ วันนี้นกยูงอยากมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพราะว่าแบบว่าอยากจะเป็นแบบไอดอลเกาหลี เพราะว่าแบบติดตามวงเกาหลีหลาย ๆ วงเนี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกแบบเราอยากเป็นแบบเขาค่ะ ก็มีแบบบอกว่าไม่เหมาะนะ ด้วยลุคเรามีรอยสักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ บวกกับหลาย ๆ คนบอกว่าหน้าเราดูดุถ้าเราแบบทำหน้านิ่ง ๆ ก็ดูดุแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้ายิ้มก็คือก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนแรกก็รู้สึกก็คิดว่าเออหรือว่าเราจะแบบคงเป็นไม่ได้เหมือนที่แบบหลาย ๆ คนบอกเงี้ยค่ะ มีแบบว่าปล่อยตัวเองไปช่วงหนึ่งแบบว่าเออไม่ก็คิดแบบแบบไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ปล่อยให้แบบโทรมไปอย่างนั้น แต่พอเราทำงานตรงนี้ด้วยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออถ้าในเมื่อเราเลือกทำงานตรงนี้แล้ว เป็นนักร้องใช้หน้าตาใช้รูปร่างใช้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง พอมาเห็น GangnamClinic แบบว่าเปิดโอกาสแบบว่าให้ makeover เนี้ยก็รู้สึกแบบว่ามีโอกาสขึ้นมาแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากได้รับเลือกค่ะ <laughs> ใช่ก็เลยแบบเขียนความรู้สึกความในใจลงไปว่าเออเราอยากจะเปลี่ยนแปลงกับทาง GangnamClinic จริง ๆ ค่ะ อยากได้รับโอกาสจากทางคลินิกค่ะ
แล้วพอตอนกังนัมติดต่อกลับไปรู้สึกยังไงบ้าง
โหรู้สึกดีใจมาก <laughs> เห็นแบบโอ๊ยเขาเลือกเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลย ก็รู้สึกว่า เหมือนเราได้แบบว่าพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะ แบบว่าได้เปลี่ยนสวยขึ้นดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ไปแอบดูหลายๆคลิปของทาง GangnamClinic ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงสำหรับนกยูงก็รู้สึกว่าหน้าตาก็สำคัญค่ะ เพราะว่าอย่างงานที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนลูกค้าเขาก็คือนกยูงจะร้องเป็นงานอีเวนต์เงี้ยค่ะ บางทีแบบทางทีมเขาก็จะส่งว่ามีนักร้องคนไหนบ้างในทีมเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าก็จะเลือกดูจากลุคว่าเอ๊ะเป็นยังไงแบบหน้าตายังไง แล้วก็รองลงมาก็เป็นเสียงเนี่ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้สวยขึ้นดูดีขึ้นค่ะ
อืม
เพื่อที่ลูกค้าจะได้เลือกเรา น่าจะต่อยอดได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าคือเราเป็นคนหน้าดุอยู่แล้วค่ะ แบบถ้าเราทำหน้านิ่งเนี่ย ทั้งที่แบบว่าเราไม่ได้มีอะไรนะ เราก็ทำหน้าเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็อยากจะช่วยให้แบบหน้าเราดูน่ารักขึ้น ดูละมุนขึ้น ก็เวลาไปเจอใคร เจอลูกค้า เจอใครหลายๆคนก็อาจจะมองเราเป็นคนน่ารัก เป็นคนสวย อยากสวย แล้วก็น่ารัก แล้วก็หน้าไม่ดุแล้ว
อย่างนี้ถ้าจะเป็นนักร้องเกาหลีเราเกาหลีอะเราร้องเพลงเกาหลีได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
I got no time to lose 내 길었던 나 blue 난 보고 싶어 라타타타 우리 심장 라타타타
เอ
ขอบคุณค่ะ
๊ ถ้าทำ makeover ไปครั้งเนี้ยจะมีแบบโอกาสพัฒนาได้แบบไปอยู่วงการ T-pop หรือ K-pop หรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้คิดว่าแบบต้องได้บ้างแหละค่ะ <laughs> ต้องมีบ้างแหละ
ครับสวัสดีครับหมอมีมนะครับวันนี้ก็ได้อยู่กับคุณนกยูงนะครับไม่ทราบว่าวันนี้คุณนกยูงอยากปรึกษาปัญหาผิวหน้าในเรื่องไหนยังไงบ้างสามารถแจ้งหมอได้เลยนะครับ
ค่ะถ้าถ้าผิวหน้ารู้สึกว่าหน้ามีรอยสิวอะค่ะ
หน้ามีรอยสิวนะ
แบบ ไม่ใสไม่ผ่องอยากแบบหน้าฉ่ำๆโกๆเหมือนแบบเกาหลีแล้วก็แบบเรื่องรูปหน้าก็อยากจะปรึกษาคุณหมอว่าแบบว่าน้องยุงต้องทำตรงไหนบ้างแบบว่าอยากสวยเหมือนแบบไอดอลเกาหลีแบบพี่หน้าคาริน่าเอสปาอะไรเงี้ยใช่
อืม อ๋อ
เพราะว่าปกติแล้วแบบว่าหลายๆคนบอกว่าเป็นเป็นคนหน้าดุหน้านิ่งแล้วแบบดูดุดูแบบหน้าเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อยากจะแบบหน้าดูละมุนขึ้นดูหวานขึ้นใช่ค่ะ
โอเคครับก็สำหรับปัญหาคุณนกยูงนะครับไล่ตั้งแต่จากบนลงล่างนะครับเอาที่ปัญหาแรกที่สังเกตเห็นเตะตาเลยคือช่วงของขมับคุณนกยูงเนี่ยมีปัญหาเรื่องของขมับที่ยุบแล้วก็ก่อนตัวทำให้เห็นเรื่องของสันแนวของโครงกระดูกที่ตรงรอยต่อหน้าผากกับขมับชัดตรงจุดเนี้ยจะทำให้หน้ามีอายุแล้วดูดุได้ตรงเนี้ยเป็นจุดแรกที่ควรแก้ไขเลยก็คือเป็นการใช้ฟิลเลอร์เสริมโครงสร้างที่บริเวณขมับพอขมับเต็มเนี่ยจะช่วยให้หน้ามีความ
ค่ะ
harmony ตั้งแต่ตรงหน้าผากจนถึงบริเวณโหนกแก้มพอหน้ามีความ harmony ก็จะมีความหวานมากขึ้นนะครับกับส่วนหนึ่งเนี่ยจะช่วยให้ตาเปิดขึ้น ดวงตาจะมีความกลมโตแล้วก็สดใสมากขึ้นนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าสังเกตตรงโครงหน้าช่วงล่างนะครับ มีเป็นคนที่มีความคอยนิดนึง สังเกตก็คือจะมีไขมันบริเวณตรงช่วงร่องแก้ม กระเปาะแก้ม แล้วก็ตรงช่วงล่างลงมา อ่าสังเกตว่าปัญหาจะเกิดจากโครงกระดูกตรงบริเวณช่วงบนที่มีการใช้ในการพยุงโครงหน้าแต่เขามีการทรุดตัวเลยทำให้ใบหน้าร่วงนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ฟิลเลอร์ในการเสริมโครงสร้างนี้ก็จะช่วยให้หน้าคุณนกยูงเนี่ยมีความหวานจากการที่หน้าแก้มนี่ดูเติมเต็มไม่หย่อนคอยนะครับแล้วหน้าก็จะดู soft ลงครับผม
อืม
ส่วนเรื่องของปัญหาที่คุณนกยูงกังวลตอนแรกก็คือเรื่องของ texture ผิวที่มีความอ่าไม่ละมุนใช่ไหมฮะแล้วก็อยากได้ความฉ่ำวาวความ glass skin ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นพวกฟิลเลอร์งานผิว แล้วก็มีการฉีดสารบำรุงผิวตัวลาเบสช่วยให้ผิว glow แล้วก็ฉ่ำมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวหมอฉีดยาชาก่อนนะครับ อ่าจะมีสองเข็มนะ
ค่ะ
ตรงใต้ตาตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
น่าจะสวยนะ
กลัวเข็มไหมครับคุณนกยูง
อืมแต่ว่าแต่ว่าได้อยู่
นิดนึงเนาะไม่กลัวมากเนาะ
ตัวเองอย่ามองสิ
ใช่ต้องหลับตา
ต้องหลับตา
พูดดังๆเลย
เหมือนฉีดวัคซีนเนาะ
ค่ะ
ความเจ็บประมาณนึง เก่งมาก ต่อไปคือเป็นเดโมไลท์ ไหมครับ หวานไหมซับเลือดหน่อยนะครับ
หวานมาก
น้ำตาลไหมคะเอา
โอ้ไม่มีรอยแล้วอ่ะ
โอเคครับ แค่นี้เราก็ได้ทำการรักษาทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารักษาแต่ขมับแล้วก็ mid face แล้วก็ texture เรื่องของงานผิวนะครับ สังเกตหน้าโดยรวมดูหวานค่อนข้างมากนะครับ ตาดูเปิดหางตายก แล้วก็เวลาที่เราปรับ texture งานผิวเนี่ยหมอได้มีการปรับส่วนที่เป็นไฮไลท์ทำให้เวลาที่แสงตกกระทบหน้าก็จะมีความเห็นโหนกเห็นแก้มที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงส่วนแก้มมีการ full fill มากขึ้นทำให้อ่าเติมเต็มแล้วมีความเด็กจากการที่หน้าดูฉ่ำเพราะฉีดฟิลเลอร์งานผิวเข้าไปนะครับ ประมาณนี้คุณนกยูงชอบไหมครับ เป็นยังไงบ้าง
ชอบมากค่ะ
ชอบมากนะครับ
หน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
<laughs>
ว่าความดุเราน้อยลงไหม
น้อยน้อยลงเยอะมากค่ะ
ก็จะสามารถเปลี่ยนจากสายฝอให้เป็นสายเกาที่แบบหน้าหวานๆได้เนาะ
ได้
สำหรับใครที่อยากเข้ามาพบคุณหมอหมอมีมนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาปรึกษาเฉยๆก็ได้ ไม่ได้รับการรักษาอะไรเข้ามาคุยกันก่อนอย่างเงี้ย หรือจะเข้ามารักษาเลยก็สามารถมาพบหมอได้วันจันทร์ที่สาขาคิตตันรามอินทราวันอังคารที่เซ็นทรัลพระรามสามวันพุธเนี่ยหมอออกที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์พฤหัสก็เดอะมอลล์งามวงวานแล้วก็วันศุกร์ที่เซ็นทรัลรามอินทรานะครับ สามารถมาพบกันได้ มาคุยเฉยๆก็ได้มาปรึกษาอะไรอย่างนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
Next level, yeah. 절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지 마라. 결속은 나의 무기. 광야로 걸어가. 알아 내 home ground. 위협에 맞서서 check it out, check it out, check it out. 상상도 못한 유혹은 깊고 진해. 나 잡은 손을 놓쳐 난 절대 포기 못해. I'm on the next level.
โอเคน้องนกยูงวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้รู้สึก complete มากค่ะรู้สึกแบบดีใจมากก็คือไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยไม่เคยแบบว่าแต่งแบบนี้เลยรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
happy ไหมวันนี้เหมือนเรา request มาว่าเราอยากจะเป็นไอดอลคนนี้ก็คือน้องคาริน่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกแบบได้เป็นคาริน่าแล้ว
โอ้วันนี้ก็คือแบบว่าคารีน่าเลยค่ะ ชอบมากๆค่ะ
และคิดว่าตอนที่เราจะ make over เป็นคาริน่าคิดว่าแบบอุ้ยเราจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้ไหมตอนแรกอะ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบเอ๊ะจะเหมือนไม่น่าจะแบบจะไปได้ไหมแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบใช่เลย <laughs> คือที่เห็นได้ชัดเลยก็คือแบบว่าหลายๆคนทักว่าเอ้ยหน้าดูเปลี่ยนไปนะหน้าดูแบบว่าไม่ดุแล้วเพราะว่าตอนแรกเราเป็นคนหน้าดุอะค่ะดูแบบละมุนขึ้นดูแบบน่ารักขึ้นอะไรเงี้ยเราส่องกระจกดูทุกวันเงี้ยค่ะพอเหมือนแบบว่าปรับรูปหน้ากับทางกังนัมคลินิกแล้วก็คือรู้สึกเปลี่ยนไปเลยดูละมุนขึ้นค่ะ
เอาความรู้สึกว่าเราชอบไหมตั้งแต่แบบเราเข้ามาร่วมโครงการ
ชอบค่ะ
GangnamClinic Makeover เนี่ย รู้สึกแบบคิดถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถูกที่สุดค่ะ
เอ
ใช่
อ วันนี้ถ้าเต็มสิบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
<laughs> เต็มสิบให้สิบเอ็ดค่ะ
โอ้ให้เกินเลย
ใช่ค่ะเกินฝันมากๆค่ะเพราะว่าแบบจะแต่งเองมันก็คงไม่ได้ขนาดเนี้ยค่ะแต่ว่าทางกังนัมคลินิกก็คือแบบจัดเต็มให้เหมือนแบบเราเป็นไอดอลเกาหลีจริงๆเลยใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่มีคลินิกที่ไหนแบบว่า เหมือนแบบมีแคมเปญที่แบบว่า ดีแบบเนี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบว่าได้ทำอะไรใหม่ๆคือเราอยากเป็นอะไรเราก็ได้เป็นนะคะก็คือเหมือนทางคลินิกก็คือแบบว่าจัดเต็มให้อย่างรูปหน้าที่ปรับไปก็งบก็ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ก็เหมือนแบบทางคลินิกก็บอกว่าเอองบไม่อั้นนะคะแบบว่าอยากจะปรับตรงไหนหรืออยากจะทำอะไรก็คือบอกได้เลยแล้วก็เหมือนแบบว่าได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำอย่างที่แบบว่าเราฝันไว้เราอยากลองเป็นไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะก็คือทางกังนัมคลินิกก็คือจัดเต็มให้หมดเลยแล้วเราก็เหมือนแบบว่าได้เป็นโปรไฟล์ของเราด้วยแบบว่าเป็นผลงานเก็บไว้เป็น portfolio เวลาแบบไป มีงานที่ไหนแล้วก็เอาตรงนี้ไปเป็นโปรไฟล์ได้ค่ะ
แล้วพอเราได้ปรับรูปหน้าไปให้เราดูเป็นคน soft คนละมุนมากขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตเราไหม
มีค่ะ เพราะว่าตอนแรกเหมือนเป็นคนหน้าดุเวลาแบบว่าเราไปเจอใครไปคุยกับใครเงี้ยเขาก็จะไม่กล้าคุยกับเรา เพราะว่าหน้าเราดูดุไม่กล้าคุยด้วยเงี้ยค่ะ แต่พอเปลี่ยนไปปุ๊บหน้าดูละมุนขึ้นดูแบบว่าดู soft ลงเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบว่าหลายๆคนก็เหมือนกล้ามาคุยกับเรา หรือแบบว่า คุยกับเราง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราแบบทำอาชีพนักร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราปรับรูปหน้าไปเงี้ยมันมีผลต่ออาชีพของเราไหม
มีมีมากๆเลยค่ะ แบบว่า เวลาแบบว่าไปร้องเพลงไปเจอลูกค้าหรือออกงานอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะดู ก็คือดูสวยขึ้นดูดูหน้าละมุนขึ้นดู soft ขึ้น ใช่ค่ะ
ภูมิใจกับหน้าใหม่ของเราไหม
ภูมิใจค่ะชอบมากๆ ใครที่อยาก make over นะคะอยากสานฝันแบบนกยูงนะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่ทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆทีมงานจะ ติดต่อกลับไปแล้วก็อย่าลืมทิ้ง contact ไว้ด้วยนะคะคนที่โชคดีอาจจะเป็นคุณ
Summer.